ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพูดถึงกองทุนรวมอีกหนึ่งประเภทครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในบ้านเราเลยนั่นก็คือกองทุนรวมที่ไปลงทุนในต่างประเทศนั่นเองหรือที่รู้จักกันในภาษาอังกฤษว่า Foreign Investment Fund หรือ FIF นั่นเองครับกองทุนรวมที่ไปลงทุนในต่างประเทศนั่นคือกองทุนรวมประเภทไหนก็อย่างที่ชื่อมันบอกนะครับว่ามีการระดมทุนในประเทศเราแล้วไปลงทุนในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของตราสารทุนตราสารหนี้หรือแม้แต่พันธบัตรรัฐบาลของประเทศนั้นๆซึ่งก่อนหน้านี้ครับในการลงทุนในส่วนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเราจะมีโอกาสแค่ซื้อพันธบัตรในประเทศไทยเท่านั้นเห็นไหมครับว่าในส่วนของการลงทุนในกองทุนรวมในต่างประเทศนั้นเปิดโอกาสให้ท่านสามารถลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลดีๆของประเทศนั้นๆหรือหุ้นดีๆในต่างประเทศได้อีกด้วยผ่านกองทุนรวมเนี่ยแหละครับแล้วบางครั้งครับกองทุนรวมลงทุนในต่างประเทศนั้นยังนำเงินที่ระดมได้เนี่ยไปลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่นทองซึ่งไม่สามารถลงทุนได้ในประเทศไทยครับ เห็นไหมครับว่าความหลากหลายนั้นมีมากทีเดียวท่านใดที่สนใจในการลงทุนในกองทุนรวมลงทุนในต่างประเทศนั้นสามารถติดตามกันได้ครับตามบลจ.ต่างๆครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราหมดแล้วแต่ในส่วนของกองทุนรวมนั้นยังมีอีกหลายประเภททีเดียวและเคล็ดลับในการลงทุนก็ยังมีมากมายมาบอกกันครับสามารถติดตามกันได้ในรู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมในตอนต่อไปครับ